สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าของโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงส่วนต่อขยายธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของข่าวนี้กันนะครับ โครงการส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีแดงช่วงรังสิตถึงธรรมศาสตร์เป็นโครงการรถไฟฟ้าที่เชื่อมต่อจากช่วงบางซื่อถึงรังสิตโดยจะสร้างเป็นเส้นทางรถไฟใหม่สองทางโครงสร้างทางเป็นทางระดับดินความกว้างรางหนึ่งเมตรมีระยะทาง แปดจุดสี่ กิโลเมตรเชื่อมต่อจากสถานีรังสิตมีสถานีสี่แห่ง หนึ่ง สถานีคลองหนึ่ง สอง สถานีมหาวิทยาลัยกรุงเทพ สาม สถานีเชียงรากและ สี่ สถานีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตมูลค่าโครงการนะครับ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทพื้นที่ก่อสร้างส่วนใหญ่อยู่ในเขตที่ดินรถไฟและมีพื้นที่ที่ต้องเวนคืนเพิ่มเติมเพื่อก่อสร้างสถานีและถนนเข้าออกบริเวณสถานีรวมพื้นที่เวนคืนประมาณ สิบห้า ไร่ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนการประมูลงานหาผู้รับจ้างและคาดว่าจะลงนามสัญญาจ้างและเริ่มก่อสร้างได้ในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับและก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เปิดให้บริการในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับซึ่งโครงการนี้นะครับประเมินว่าเมื่อเปิดให้บริการจะมีผู้โดยสาร สามหมื่นหกพันห้าสิบ เที่ยวต่อวันโดยในปีที่ สามสิบ ของการเปิดให้บริการคาดว่าจะมีผู้โดยสาร หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบ เที่ยวต่อวันโครงการระบบรถไฟฟ้าชานเมืองหรือรถไฟฟ้าสายสีแดงเป็นระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตลอดจนพื้นที่ต่อเนื่องคือจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดสมุทรสงครามและจังหวัดราชบุรีซึ่งจะมีการขยายต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งโครงการนะครับดำเนินการโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายระบบขนส่งมวลชนทางรางในกรุงเทพมหานครและพื้นที่ต่อเนื่องทั้งสี่ทิศทางมีจุดหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตในการให้บริการของรถไฟชานเมืองซึ่งทำหน้าที่ในการบริการขนส่งผู้โดยสารที่อยู่อาศัยในพื้นที่ชานเมืองสามารถเข้าสู่ใจกลางกรุงเทพมหานครได้อย่างรวดเร็วด้วยระบบรางที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะครับและยังเป็นการป้อนผู้โดยสารเข้าสู่โครงข่ายระบบขนส่งมวลชนอื่นในเขตกรุงเทพมหานครได้แก่รถไฟฟ้ามหานครของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยรถไฟฟ้า บี ที เอส ของกรุงเทพมหานครหรือแม้กระทั่งรถไฟฟ้า Airport Rail Link และรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าของโครงการดีๆที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับจะเห็นได้ว่าหลายๆโครงการนะครับยังเดินหน้าต่อเนื่องอาจจะช้าหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่เดินไปไหนเลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวถ้ามีข่าวความคืบหน้าหรือโครงการดีๆอื่นๆเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ